ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวเหรียญ5บาทกันอีกเช่นเคยครับซึ่งเป็นเหรียญ5บาท 2 ปีพศ2เหรียญนะครับ เนื่องจากว่า เป็นอีก2เหรียญนะครับที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญนะครับที่คิด อยากจะสะสมนะครับไม่ ควรเริ่มสะสมที่เหรียญรุ่นไหนกันก่อน เราสำหรับเหรียญที่มารีวิววันนี้ครับเป็นเหรียญ ที่ค่อนข้างจะ ว่าหายากก็หายากครับจะว่าหาง่ายก็หาง่าย ที่ว่าหายากนะครับเนื่องจากว่าปีพศค่อนข้างจะนานนะครับแต่ สำหรับที่ว่าหาง่ายนะก็คือยอดจำนวนผลิตมาค่อนข้างจะเยอะ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญ5บาท2เหรียญนี้นะครับเราก็มาขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม ทางช่องของเรานะครับ นั่นก็คือช่องแสงเทียนนําทางเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่เหรียญนี้นะครับ เหรียญ5บาทปีพศ2537นะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังไปรับชมเรื่องราคาของเหรียญนะครับ เราควร รู้ข้อมูลของเหรียญกันก่อนเนื่องจากว่าเรารีวิวเหรียญ เราต้องรู้ข้อมูล ในส่วนของเหรียญนั้นๆนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสีขาวเคลือบไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่5บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง24มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 7.5 กรัม ด้านหน้านะครับจะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์ครุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 ข้อมูลด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นรูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม บริเวณขอบเหรียญ ด้านในนะครับก็จะ มีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยม ส่วน เบื้องบนนะครับจะเป็น ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย และปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ2537นั่นเองนะครับ ด้านล่างนะครับจะเป็นเลขบอกราคา ซึ่ง เลข 5 ไทยและเลข 5 อาราบิกนะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ส่วน วันที่ประกาศใช้นะครับเป็นวันที่ 1 มิถุนายน พศ 2531 ยอดจำนวนการผลิตเหรียญอยู่ที่ 123,443,000 เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะเอามากๆนะครับถึงเหรียญจะเก่าแต่เนื่องจากว่ายอดผลิตมาเยอะ ก็น่าจะนั่นนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ อยู่ที่เหรียญละ75 บาทนะครับ หรือถ้าอยากได้ เหรียญที่มีราคาสูงกว่านี้นะครับต้องหาเหรียญที่ว่าเป็นเหรียญลักษณะพิเศษนะครับ อาจจะเป็นเหรียญที่มีเนื้อเกินนะครับทั้ง ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ ถ้ามีเหรียญเนื้อเกินมาครับ ราคารับซื้อกันอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ หรือนี่อาจจะ 1,000 บาทขึ้นไปนะครับ ขึ้นอยู่กับ ความพอใจนะครับของผู้รับซื้อและผู้ขายนะครับ จึงอยากจะ แนะนำหรือเชิญชวนครับให้ พี่ๆน้องๆนะครับ ที่มีใจรัก ในการสะสมเหรียญกษาปณ์นะครับ ได้เริ่มสะสมเหรียญ กันก่อนเลยแล้วกัน เรามาดูเหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญ5 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2538 นะครับ เรามาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับ โลหะสีขาว ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 5 บาท เส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 7.5 กรัม ด้านหน้าครับจะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์ครุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวาจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 ข้อมูลด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับ จะเป็นรูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม บริเวณขอบเหรียญวงในนะครับ จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าประเทศไทย และปีพ.ศ. ที่ผลิตนั่นก็คือปีพ.ศ. 2538 นั่นเองนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลข บอกราคาครับเลข 5 ไทยและเลข 5 อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับวันที่ประกาศใช้เหรียญรุ่นนี้ครับเป็นวันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2531 ส่วนจำนวนการผลิตเหรียญครับยอดผลิตอยู่ที่ 105 ล้านนะครับ100,000 เหรียญ ซึ่งเป็นยอดถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่เนื่องจากว่า ปีผลิตนะครับ มาประมาณ เกือบจะ 20 ปีนะครับ ยอดผลิตแค่นี้ก็ราคาก็น่าจะดูดีขึ้นมาทันที ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ 80 บาท ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะดีนะครับ แต่ถ้าหากว่าพี่ๆน้องๆครับอยากได้ราคาที่สูงกว่านี้ อย่างเช่นเหรียญที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องไปดู หาเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่ง อาจจะเป็นเหรียญที่มีเนื้อเกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเกินมาด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ ราคา อาจจะเป็น อยู่ระดับถึง 1,000 บาทนะครับ หรืออาจจะสูงกว่านั้นก็เป็นได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ราคาของเหรียญนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความพอใจนะครับ ของผู้ซื้อและผู้ขายเป็นหลัก เราจึง อยากจะมาให้ข้อมูลให้พี่ๆน้องๆได้ เข้าใจกันนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามช่องของเรา ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกัน วันต่อวันครับสำหรับคลิปนี้แสงเทียนนําทาง สวัสดีครับ